มาแล้วสวัสดีค่ะ
เชิญเชิญเชิญ
วันนี้วันอาทิตย์ชิลๆค่ะ ก็เป็นคนเร่ร่อนค่ะ ไม่มีที่พักเป็นหลักแหล่ง หลายหลักแหล่ง วันนี้จะกลับไปทานข้าวบ้านไปหาคุณแม่ค่ะ พาเด็กๆไปเยี่ยมคุณยายจ้า อยู่เหรอ
ค่ะ
โอเคค่ะ
เล็กฝากกาโต้เค้กเอาไว้ค่ะพี่ลองทานนะคะ เป็นเค้กไม่มีแป้ง
อ๋อ อุ๊ยดีจะได้ไม่อ้วน
เข้า freeze เข้า freeze ไว้แล้วออกจาก freeze รับประทานได้เลย
อ๋อ ได้ได้ได้
ค่ะ
วันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
วันนี้หน้าตั้งค่ะแตงโมปลาแห้งยำวุ้นเส้นโบราณต้มข่าปลาสลิดแล้วก็
อืม
เป็นรวมมิตรผัดพริกไทยดำ
โอเคค่ะ
แล้วก็เต้าหวยมะพร้าวอ่อน
โอเคค่ะ โอเค
ค่ะ
ที่อุ่นรู้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพาดู เชิญค่ะ คุ้นคุ้นไหม คุ้นคุ้นไหมกับ เสาต้นใหญ่ๆนี้ห้องโถงแบบนี้ เพราะว่า บ้านหลังนี้อยู่ในละคร น่าจะเป็น ร้อยเรื่องแล้วล่ะ ถ่ายกันที่เนี่ย จุดประสงค์ที่สร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็เพื่อที่จะ เอาไว้ถ่ายทำค่ะ
จันทร์เอ๋ยเคยสว่าง ชื่อ หัวใจ เป็น อะไร ดาวเอ๋ยดาว พราวฟ้า ไกล เห็นไว้ยิบ
บ้านกับโรงถ่ายอยู่ในบริเวณเดียวกัน นี้หอพระ ที่ภาคภูมิใจ ขอบอกมีคนมาไหว้ขอหวย ขอลอตเตอรี่ถูกด้วยนะ นี้ก็จะเรียกว่า ฝั่งโรงถ่าย ฝั่งนู้นเป็นฝั่งที่อยู่อาศัยเป็นบ้านนะคะศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คนชอบมากราบไหว้บูชาเป็นสิริมงคล เข้ามาตรงนี้ก็เป็นด้านในของโรงถ่าย ซึ่งโรงถ่ายอันเนี้ยเป็นโรงถ่ายอันแรกของเราเลยนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกสร้างโรงถ่ายก่อนจะมีบ้านซะอีก คุณพ่อประดิษฐ์ กันจารึกผู้ก่อตั้งกันตนา คุณแม่ ซึ่งขณะนี้อายุ 97 อายุของโรงถ่ายนี้หลายสิบปีแล้วนะคะ ส่วนบริเวณที่เรายืนอยู่เนี่ย เดิมเนี่ย ห้องตรงเนี้ยเรากลายเป็นคือห้องรับรองของตอนที่ทูลกระหม่อมมาถ่ายละครเรื่องกษัตริยา ตอนถ่ายละครเรื่องกษัตริยา ท่านก็เสด็จมาประทับ รอแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยตรงบนโซนเนี้ยเดิมจะเป็นโซนบริเวณห้องรับรองของท่าน แล้วตอนนี้เราก็ปรับออกมาเป็น โถงธรรมดา ปิดไฟเงียบเลย มาดูตัดต่อ ไม่อยู่ทุกคนเลยอ่ะ เออไม่อยู่จริงด้วย <laughs> มีใครอยู่ไหมอ้าวสวัสดีจ้ะบอยไม่อยู่เหรอ อ๋อ จะมาดูปอบหน่อยอ่ะ เลย นี่ไง ไม่มีใครอยู่เลยจ้ะ สงสัยพักกลางวัน